โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกม Robot Man สีกันนะฮะ ไม่รู้ว่าแมนอะไรนะ ผมไม่เคยเล่น ก็เลยลองเข้ามาเล่นดู ว้าว อะไรวะเนี่ย คือจะบอกว่า เพื่อปลดล็อกนี้ คลิกเพื่อเปิด คลิก หาเสร็จแล้ว คือผมจะเป็นสียังไง อ้าวแล้วผมจะเป็นสียังไงอะ เอา งั้นถ้างั้นผมก็ยังไม่รู้สีว่าสีอะไร งั้นก็เข้ามาเขตปลอดภัยก่อน เอาสีแดง โอ้ เราก็ยังไม่รู้ว่าสีแดงอยู่ไหน โอเคเรามาลงมาเล่นเกมสีกันนะฮะ โอ้ ชิบหายแล้ว ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดติดตามกดลิงก์เพื่อความแจ้งเตือนนะฮะ โอเค Let's go เจอแล้ว อูมันอยู่นี่เฮีย หนึ่งชีวิต ดีฟาว เกิดมาที่เดิม ถ้าตายคือตายใช่ปะ โอเค ถ้าตายคือตายนะ ตายผมยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไง วีเฮลวีเฮล วีเฮลวีเฮล อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไม่รู้ได้สีอะไรนะ แต่ผมอยากเปลี่ยนสีจังเลย อยากเปลี่ยนสีอะครับ เย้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  โอ้ my god นี่ ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้ว ไปแล้ว วู้ฮู้ ไปแล้วไปแล้ว หาสีให้คนเหรอ กดเพื่อเปิด กดแล้ว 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 มันต้องเอาสีเหลืองปะ ตอนนี้ผมมีไม่กี่สีแล้วสิ นายบอกจะไปเล่น โอ้ เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี ถ่ายคลิปอันนี้แทนละกันนะฮะ ก็เข้ามาดูคลิป ก็เข้ามาเล่นกับผมได้นะ ดีใช่ปะ เน็ตไม่ดี เข้าใจเอาเปล่า งั้นผมมีสีนี้ป่ะ งั้นผมยังไม่มีแท้ ก็จะไปงงสี เจอแล้ว อะไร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  อะไรอะไร พิมพ์อะไร อ่ะอ่านไม่ออก โอ้โหย ก็เอาสุดจริงอะ เข้าใจหรือเปล่า เน็ตไม่ ดี อ่านออกยัง เน็ตไม่ดี อัดคลิปนี้เลยละกัน อัดนี่ก่อน อัดนี่ก่อน โอเค โอเค ไป ไงเราก็ต้องเจอเพื่อนมานำแล้ว มา ตามมา เอาเดี๋ยวพาไปหาสี ไม่ไปเดี๋ยวพานำว่า เพื่อนบอกทำไมทำไมอะทำไมอะ อัดนี่ก่อนไง เออ ถ้าเน็ตดีก็จะไซส์นะฮะ เคยเจอเปล่า แม้เพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ โหมดสีนะครับ เราต้องหา สีให้ครบถ้วน เอาง่ายๆ ต้องหาสีให้ครบถ้วน จากเส้นสีชมพูเราก็ต้องหานะฮะ ซึ่งผมก็ต้องหาแยกๆ ก็กดยังไม่ได้อยู่ดี ซึ่งผมมีสีส้มนะ เชี่ย มาจากทางไหนวะ โอ้ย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 คือทำมาเก่งแท้ โอ้ยมันคือทำมาเก่งแท้ อยู่ไหนวะโอ้ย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 ไม่แอมหรอก ไม่ไปดีกว่าทางนี้ แต่พิมพ์มั่ว มันมาอีกแล้ว บอกให้เลิกสักทีมันก็ไม่เลิก ให้เลิกตามได้ปะให้เลิกตามได้ปะ โอ้ยมันไม่ให้ผมไปทางนั้น อุ้ยอยู่ทันน่ะอยู่ทันอยู่ทัน เกือบเกือบ เชี่ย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  มาทางนี้อีกแล้ว นี่ผมเจอสีส้มแล้ว กดคลิกแล้ว สีส้มเหมือนผมมีนะ สีส้มก็กดคลิกแล้วไงมีบางอย่าง อ๋อ ว้าว นี่ไงผมเจอแล้ว แต่แล้ว มันยังไม่ได้ ทำไมตัวเป็นแบบนี้ โอ้โห มันอยู่นี่นี่เองทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอนนี้แบบเป็นมอนสีนะ ไปแล้ว ไปละ เพื่อนมันอยู่ก็ไม่เป็นไร ยังดูอีกเหรอ ชิบแล้ว ชิบแล้วมันมาเจอแล้ว มันมาเจอเข้าดีแล้ว เจอแล้ว เออผมได้เป็นสีดำแล้วเหรอ โอ้อะไรอ่ะ นี่ผมก็จะอยู่ที่ที่เป็นสีดำ ไปที่เดิมได้เปล่า กอด ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ๆไม่โดนไล่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้แต่ต้องระวังระแวงอ่ะ ต้องระวัง ตรงนี้ใช่เปล่า Oh my god Oh my god อย่างเสียว ผมเจอประตูแห่งความลับ โอเค ไม่รู้มันคือประตูอะไร โอ้โหอย่างเสียวเลย คือห้องลับนะฮะ เฮ้ยมีคนตกลงไปอ่ะ นี่คือห้องลับ ผมยังไม่รู้เลย ผมเข้ามาปุ๊บ ผมเจอ เอ้เฮ้อย่างน้อยก็ยังไม่ตายจริง เนี่ยโคตรง่าย โคตรง่ายสำหรับผม โคตรง่ายสำหรับคนอื่นอะนะ มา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 เดี๋ยวเอาจริงแล้ว โอ้โหเชี่ยเอาเชี่ย โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตาตา ตาสุดท้ายแล้ว ต้องผ่านละ เพราะผมไปเจอประตูนี้เลย ลองเข้ามาดูดิ ถ้าเข้าเจอจริงก็ลองเข้ามาเล่นดู ไม่ปีนสีอ่ะเอ้ยผมกำลังเจอผมกำลังจะได้โอ้โห โอ้ยกว่าจะได้โอ้โหข้ามมาเยอะเลย เย้ได้สีแล้ว กลับไปดีกว่าโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยผมได้สีส้มแล้วนะ โอ้ my god ผมได้สีส้มมาแล้ว ผมได้สีส้มมาแล้วนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันเข้าทันละ ตอนนี้จะหาเจอยังนะ โลกก่อนนี้เราไปตะลู คิดเก๋าเหรอ ไหนลองเดินตามรอยเท้าดิ อี อี โอ้โหย โอ้โห ตรงไหนลองเดินตามรอยเท้าดิ ก็ไม่ได้ตึงนี้หัวอีคูว้า ตายแล้วตายอีก ตายแล้ว โอ้โห คลิปนี้อีซี่เลย ผมบอกเลย มีพร้อมใช้งานอีกแล้ว โอ้โห เห็นไหม ผมตายเลย หัวใจผมเหลือศูนย์ฮะ โอเคครับ ส่วนใคร อะไรของแก ตีหมดเลย โอเคครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อความแจ้งเตือนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ว้าว